Mark a Medkit, a Bandage and a Small Shield Potion เพื่อนๆจะต้องทำการ ping medkit ผ้าพันแผลแล้วก็เกราะเล็ก วิธีการ ping นะคะ อย่างแรกก็คือการที่ใช้เมาส์กลางชี้ไปที่ไอเทมนั้นๆ แล้วก็กด มันก็จะเป็นการ ping บอกตำแหน่งของไอเทมชิ้นนั้นๆ หรือว่าจะถือไอเทมในมือแล้วก็ปาลงพื้น อันนี้ก็จะเป็นการ ping อัตโนมัติให้เลยค่ะ เวลาที่ทำ quest นี้นะคะ อย่าลืมว่าตัวเอง ping อะไรไปแล้ว ไม่อย่างนั้น ping ซ้ำมันจะไม่ขึ้นนะคะ เมื่อกี้เนี่ยทรายทำการ ping ผ้าพันแผลไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องหาของกัน อันนี้พอเปิดมาเนี่ยมันก็เจอเป็นเกราะเล็กพอดีนะคะ ก็ปาลงพื้น ก็จะเป็นการ ping ให้อัตโนมัติเหมือนกันค่ะ ของยังไม่ครบก็เปิดกล่องหาต่อไปค่ะ อันนี้โชคดีนะคะ มาที่จุดเดียวเนี่ยทรายเจอถึง สาม อันเลยค่ะ อันนี้เป็นการ ping แบบที่ใช้เมาส์กลางกดค่ะ